จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโคลนนิ่งคนตายกลับมามีชีวิต แต่เขากลับมาในร่างที่แบบทุกคนคาดคิดไม่ถึง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiwi Movies คลิปนี้จะเป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง อนาคต Tomorrow and I ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยอนาคตจะพาคนดูก้าวไปสำรวจเมืองไทย ในวันที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน คลิปนี้จะเป็นการเล่าถึง อี พี ที่หนึ่ง ชื่อตอนว่า นิราศแกะดำ ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดมาบนยานอวกาศนอกโลก มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อนุ่น กำลังทดลองการทำงานของอวัยวะหัวใจที่เธอสร้างขึ้นมา เธอปรับเปลี่ยนโครงสร้างเปิดใช้งาน มันเคลื่อนไหวดังตุบๆ นั่นคือสัญญาณว่าเธอทำการทดลองหัวใจให้มีชีวิตได้สำเร็จแล้ว เธอยิ้มดีใจไปบอกข่าวกับนนท์แฟนหนุ่มของเธอที่อยู่บนโลก โทรคุยกันเห็นภาพแบบโฮโลแกรม โดยที่ทั้งคู่พูดถึงสิ่งที่เธอทดลองว่าจะสามารถช่วยคนทั้งโลกได้ และป้อนคำหวานใส่กัน นนท์นำสัตว์เลี้ยงหมาฮาวี่มาให้นุ่นดู เธอคุกเข่าลูบหัวมัน นนท์เห็นก็แซวนุ่นว่าลูบมาสามปีแล้วไม่เคยจะโดน นุ่นเลยพูดว่าใช้จินตนาการสิ จากนั้นก็ขอบคุณแฟนหนุ่มเรื่องที่ให้เธอมาทำตามความฝันนอกโลก ซึ่งอีกสิบวันข้างหน้าเป็นวันกลับโลกแล้ว ทั้งคู่ก็เกี่ยวก้อยสัญญากันด้วยความคิดถึง ภาพตัดไปที่ยานกำลังทำการจอดบนโลก แต่ระบบอากาศภายในยานขัดข้องจึงเกิดระเบิดปะทุกลางคันเสียก่อน นนท์มองฟ้าน้ำตาเขาค่อยๆไหล ข่าวการรายงานการเสียชีวิตของนุ่นเป็นที่โด่งดัง งานศพของเธอถูกจัดขึ้น ร่างถูกแช่แข็งหนึ่งร้อยวันเพื่อสวดอภิธรรมศพ นนท์เศร้าเสียใจมาก เขาถูกผู้สื่อข่าวรุมถามคำถามต่างๆ แต่เขานิ่งไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นและเดินจากไป สองเดือนต่อมา นนท์ตื่นจากนอนมานั่ง เขามองไปที่รูปรูปหนึ่ง และหนังก็พาย้อนอดีตไปในตอนที่นนท์เจอกับนุ่นครั้งแรก ที่งานนิทรรศการทีสิสของนักศึกษา นุ่นจ้องมองรูปที่นนท์ออกแบบในคอนเซปต์ที่อยู่อาศัยในอนาคต เธอถามนนท์ว่าทำไมออกแบบโครงสร้างที่อยู่เรียบง่ายต่างจากคนอื่นที่ดูล้ำกว่ามาก นนท์จึงบอกว่าเขาคิดถึงความรู้สึกของคนที่ไปอวกาศ ซึ่งน่าจะคิดถึงโลกมากแน่ๆ เลยออกแบบให้ดูคุ้นตามากที่สุดเพื่อที่จะคลายความคิดถึงโลกได้ นนท์คิดว่าผลงานของเขาไม่ดีเท่าคนอื่น แต่นุ่นก็บอกว่าสำหรับเธอการออกแบบที่อยู่อาศัยแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา เพราะสิ่งที่เขาออกแบบเป็นการเข้าใจความเป็นมนุษย์ และถ้าเธอได้ไปอยู่ที่นั่น เขาก็ต้องการบ้านที่เป็นบ้านแบบนี้ นนท์เขินทำตัวไม่ถูก ทั้งคู่ก็แนะนำตัวเองให้รู้จักกัน ภาพตัดมาที่นนท์เขามองฟ้ายามเช้า ในหัวเขาก็นึกถึงตอนยานของนุ่นระเบิด เขาใส่เครื่องหัวฉายภาพ ดูวิดีโอย้อนหลังที่เคยอัดไว้ ในนั้นมีช่วงที่แต่งงานใช้ชีวิตต่างๆ สัตว์ตัวแรกที่เลี้ยงด้วยกัน ช่วงที่องค์กรอวกาศติดต่องานนุ่นมา เธอไม่อยากไปเพราะกลัวนนท์คิดถึง แต่นนท์ก็อยากให้เธอทำตามความฝัน นนท์นึกถึงแล้วร้องไห้ และภาพก็ฉายตอนที่หมาของเขาตาย ในปัจจุบันหมาก็เดินมาหาเขา ซึ่งทำให้นนท์นึกอะไรขึ้นได้ เขาก็ได้เดินทางไปที่ Sheep Happens ศูนย์วิจัยโคลนนิ่งสัตว์ที่ใช้ เอ ไอ อัจฉริยะดัดแปลงพันธุกรรมทำให้สัตว์ที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตในร่างใหม่แบบ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนนท์มาพบกับหมอวีเพื่อนของนุ่นสมัยเรียนแพทย์ นนท์ต้องการให้เธอช่วยโคลนนิ่งนุ่นขึ้นมาหมอวีอึ้งและบอกว่าการโคลนนิ่งมนุษย์มันผิดกฎหมายนนท์ก็พยายามทำให้เธอเข้าใจว่าก่อนที่นุ่นเสียชีวิตการทดลองหัวใจที่สามารถช่วยเหลือคนได้มากมายใกล้จะสำเร็จแล้วเขาเลยอยากให้นุ่นกลับมาทำต่อ แต่หมอวีบอกว่าทำไม่ได้จริงๆนนท์เลยทิ้งท้ายว่าจำตอนที่นุ่นพูดถึงเรื่องหมอกับคนร้ายได้ไหมแล้วเดินกลับไป ภาพตัดไปที่งานนำเสนอโครงการทดลองของนุ่นที่กำลังถามว่าถ้าคุณเป็นคุณหมอที่กำลังรักษาคนไข้ที่เป็นหมอโรคหัวใจล้มเหลวแต่เผอิญมีคนร้ายที่ถูกตำรวจยิงบาดเจ็บสาหัสมาซึ่งมีหัวใจที่เข้ากับหมอคนนั้นได้พอดีคำถามคุณจะทำอย่างไรซึ่งที่นั่งในตอนนี้ต่างแสดงความคิดเห็นบ้างก็บอกว่าจะนำหัวใจโจรมาให้หมอเพราะหมอมีประโยชน์กว่านุ่นเลยเสนอโครงการ ทรี ดี Organ Printing หรือปริ้นอวัยวะหัวใจโดยที่ตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถทำได้เพราะตอนปริ้นแรงโน้มถ่วงโลกทำให้เซลล์กดทับส่งผลให้อวัยวะใช้งานไม่ได้เธอจึงเสนอให้ไปทำนอกโลกเพื่องานวิจัยชิ้นใหม่ของมนุษยชาติหมอวีนั่งนึกถึงตอนทำวิจัยสมัยเรียนอยู่กับนุ่นเธอคิดทบทวนเลยมาพบกับนนท์เสนอว่าเธอจะช่วยเขาแต่เธอก็ไม่มั่นใจเรื่องผลลัพธ์เพราะไม่เคยโคลนนิ่งมนุษย์มาก่อนเธอบอกให้นนท์ไปขอร่างนุ่นจากครอบครัวเพราะต้องใช้สมองมาถ่ายโอนความทรงจำของนุ่นมายังร่างใหม่ นนท์เลยเดินทางไปพบกับครอบครัวนุ่นเพื่อขอร่างเธอมาโคลนนิ่งให้มามีชีวิตทำโครงการหัวใจต่อแต่ทางพ่อคัดค้านนท์เพราะการโคลนนิ่งนั้นกว่าจะทำได้ perfect ก็ต้องฆ่าตัวที่ใช้ไม่ได้หลายๆตัวเขาไม่อยากให้นุ่นตายแล้วตายอีก แม่ก็บอกว่านุ่นไปสบายแล้วเขาไม่จำเป็นต้องมาใช้กรรมบนโลกอีกนนท์เลยพูดว่าพวกเขางมงายนี่มันปีไหนกันแล้วนรกสวรรค์มีจริงที่ไหนกันพอนุ่นทุบโต๊ะไม่ยอมรับแม่นุ่นก็ไม่เห็นด้วยเช่นกันนนท์จึงเดินออกไป เขาเดินขึ้นรถสั่งการให้ไปโรงพยาบาล มาทำเรื่องย้ายศพภรรยาไปที่อื่นโดยอ้างว่าจะย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นพนักงานเห็นหน้านนท์ตอนนั้นเลยบอกว่าเลยเวลาทำการแล้วนนท์ร้อนรนจะเอาร่างนุ่นให้ได้ทั้งเกลี้ยกล่อมต่อว่าทำให้พนักงานเรียกรปภมาลากตัวเขาออกไปนนท์ไม่ยอมแพ้เลยวางแผนบุกชิงตัวนุ่นเขาทุบปุ่มเตือนภัยสร้างเรื่องว่ามีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นจากนั้นเดินไปที่ห้องเย็นที่มีตัวนุ่นแช่อยู่เขาได้พบกับร่างนุ่นแล้วกอดด้วยความคิดถึง จากนั้นภาพก็ตัดไปที่วันรุ่งเช้าพ่อนุ่นมาดูร่างลูกสาวแต่ก็ต้องตกใจเพราะตอนนี้หัวของเธอถูกตัดหายไปซึ่งนนท์นำหัวของนุ่นมาให้หมอวีทำการโคลนนิ่งหมอวีตกใจกับการกระทำที่อุกอาจขนาดนี้แต่เธอก็ยอมทำการโคลนนิ่งให้ซึ่งได้อธิบายว่าการถ่ายโอนจะสามารถทำได้ครั้งเดียวและจะต้องคอยมาตอบคำถามของ เอ ไอ ที่มารวบรวมความทรงจำของนุ่นว่าถูกต้องหรือไม่เพราะความทรงจำของมนุษย์ซับซ้อนกว่าสัตว์ที่เธอทำอยู่หลายเท่าโดยมีคำถามว่านุ่นเป็นคนแบบไหนอย่างเช่นข้อนี้นุ่นเป็นทั้งหมอและนักบินอวกาศจึง confirm ว่านุ่นเป็นทั้งสองอย่างซึ่งเธอต้องคอยมาเช็คตอบคำถามทุกอย่างและบอกให้นนท์กลับบ้านไปก่อนได้ สักพักเธอพบกับบางอย่างที่นุ่นได้ทำไว้ ภาพก็ตัดไปที่นนท์กำลังถูกตำรวจจับตัว เรื่องก่อความวุ่นวายในโรงพยาบาลและนำหัวของนุ่นไป ซึ่งทางนนท์ไม่ให้ความร่วมมือสอบสวนจึงถูกขังเป็นเวลาสามปี เวลาก็ผ่านไปสามปี เขาได้ออกจากเรือนจำ ตรงหน้ามีชายคนหนึ่งท่าทางดูคุ้นเคย เขาคนนั้นเอ่ยทักทาย สวัสดีครับ ผมนนท์ ภาพก็ได้ตัดไปที่โคลนนิ่งในคืนนั้น หมอวีได้พบกับความทรงจำของนุ่นตอนอายุสิบเก้า เธอได้ทำตัวเหมือนผู้ชาย ทั้งยกน้ำหนัก เซ็ตผม หมอวีได้บอกอีกว่าความทรงจำของนุ่นมีลักษณะที่ขัดแย้งกัน ซึ่งมีจุดแดงๆหลายอันเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้เป็นนุ่นในปัจจุบัน ในความทรงจำของนุ่น เธอเคยอยากเป็นผู้ชายมาก่อน บอกความจริงกับแม่เธอไป แต่แม่เธอดูไม่พอใจ รวมถึงพ่อด้วย เขายัดเยียดให้นุ่นแต่งตัวเป็นผู้หญิง พอร้องไห้ขอร้องลูกสาวให้เป็นผู้หญิงปกติ นุ่นจำใจทาลิปสติกที่ริมฝีปากด้วยความใจสลาย เธอร้องไห้กับความไม่เป็นตัวตน หมอวีได้เผยว่านุ่นเอาวิทยาศาสตร์มาช่วยเยียวยาเพื่อช่วยให้เธอมีเป้าหมายในชีวิต นุ่นคุยกับน้องสาวบอกว่าเธอจะแต่งงานกับนนท์เพราะอยากแยกออกจากพ่อแม่ นนท์รับไม่ได้เขานั่งร้องไห้เสียใจหาว่าเธอหลอกให้เขารัก หมอวีเลยเข้ามาปลอบ บอกว่านุ่นไม่ได้คิดแบบนั้น นุ่นคบกับนนท์เพราะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองและนนท์ไม่เคยคาดหวังอะไรกับเธอมากนักต่างหาก เธออยู่กับผู้ชายที่เป็นเสมือนบ้านที่อบอุ่น นนท์จึงกลับบ้านคิดทบทวน ระหว่างนั้นตำรวจกำลังบุกมาถึง เขาได้โทรหาหมอวีฝากให้ทำโคลนนิ่งนุ่นในแบบที่เป็นตัวของเธอเอง เขายิ้มพร้อมน้ำตาและเอ่ยว่าไปเป็นตัวเองนะนุ่น เขารักนุ่นเสมอ และเขาก็ถูกจับตัว ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน นนท์เข้ากอดนุ่นในร่างผู้ชาย เขาขออนุญาตนนท์ใช้ชื่อว่านนท์เหมือนกับเขา นนท์จึงถามสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของนุ่น นุ่นจึงตอบกลับไปว่าเขาได้สานโครงการหัวใจต่อจนประสบความสำเร็จ ทางองค์กรทำงานก็ตรวจสอบประวัตินุ่น เขาก็ยอมรับได้ถึงการโคลนนิ่ง พร้อมบอกว่าบ้านก็คือร่างกาย อวัยวะก็คือเฟอร์นิเจอร์ ภาพตัดไปที่นุ่นฟื้นขึ้นมา พบกับร่างใหม่ที่เป็นตัวของตัวเอง ได้รับข้อความของนนท์ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน ตัดมาที่ปัจจุบันในเร็วๆนี้นุ่นได้รับเลือกเป็นคนกลุ่มแรกที่ตั้งรากฐานอยู่นอกโลก ทั้งคู่ดูเศร้าที่ต้องแยกจากกัน แต่ก็ยอมรับได้ นนท์ก็ได้ส่งนุ่นออกไปทำงานได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่รายงานข่าวยินดีกับความสำเร็จของนุ่น และถามว่าเธอคิดถึงบ้านบ้างหรือเปล่า นนท์จึงตอบกลับคิดถึง แต่ถ้ามีความรักมีความเข้าใจทุกๆที่ก็สามารถเป็นบ้านได้ ในตอนนั้นนนท์กำลังรับชม ขณะที่วิ่งออกกำลังกายกับหมอวี พร้อมเอ่ยว่าบนโลกของเราไม่มีพื้นที่ให้แกะดำอยู่จริงๆ หมอวีจึงบอกว่าสักวันหนึ่งคงมี และทั้งคู่ก็วิ่งออกกำลังกายต่อ นุ่นมองกลับมาที่โลกผ่านหน้าต่างและหนังก็ให้เรารู้ว่านุ่นนึกถึงนนท์อยู่เสมอ แล้วหนังก็จบลง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับซีรีส์อนาคตตอนที่หนึ่งนิราศแกะดำที่มีคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดหนึ่ง เต็มสิบ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างครับ ส่วนตัวแอดคิดว่าหนังมีการสอดแทรกหลายประเด็นที่ทำให้เราฉุกคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริยธรรมของการโคลนนิ่งที่นำคนที่ตายไปแล้วกลับมาโคลนนิ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ และเรื่องเพศสภาพ ครอบครัวรักที่เพศหรือรักที่ลูกเป็นลูกกันแน่ ในเรื่องของโปรดักชันทำออกมาดี เนื้อเรื่องดูเหมือนเรียบง่าย แต่มีความลึกซึ้งชวนให้ติดตาม เลยให้คะแนน เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ครับ ก่อนจากกันไปทุกท่านคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ